ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเนะี่ยมีแต่คำว่ามาแล้วก็ไปทั้งหมดนะความเป็นเด็กมาแล้วก็ไปความเป็นวัยรุ่นมาแล้วก็ไปความเป็นหนุ่มเป็นสาวมาแล้วก็ไปความแก่มาแล้วก็ไปอีกแล้วก็ไปจนได้แล้วอยู่ไม่ได้ในชีวิตบางทีก็มีความสมหวังมา,มาแล้วก็ผ่านไป ผิดหวังความผิดหวังมาแล้วก็ไปเหมือนกันไม่มีใครผิดหวังตลอดอยังมานคนอกหักนะอกหักคิดว่าชีวิตนี้มืดมนตลอดกาลนะจริงๆไม่เป็นอย่างนั้นหรอกอกหักครั้งแรกก็อาจจะเจ็บนานหน่อยแต่วันหนึ่งก็หายไม่ต้องตกใจพออกหักหลายๆครั้งเข้าชินไม่เจ็บละเฉยเฉย ใความทุกขนะ์ก็ของชั่วคราวอีกแล้วมันมาได้มันก็ไปได้ไม่ต้องไปทําอะไรมันหรอกเนี่ยเราค่อยๆสังเกตนะทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเนะนี่ยล้วนแต่ของชั่วคราวทั้งหมดเลยคนที่เราเคยรู้จักคนที่เราเคยรักอะไรอย่างเงี้ยองบางคนนะพ่อแม่ปู่ย่าตายายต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 ายไปคนที่ อายุมากๆหน่อยนะอยู่มานานเนี้ยคนที่เคยรู้จักนะ้วล้มหายตจจากไปเยอะแยะนะ้รักแค่ไหนนะวันหนึ่งก็ต้องจากหวงแหนกันแค่ไหนวันหนึ่งก็ต้องจากเนี่ยความจริงของชีวิตมันเป็นอย่างเนี้ยความแข็งแรงของร่างกายวันหนึ่งก็ต้องจากเราไปเนื้อหนังก็เหี่ยวย่นไ เคยสวยเคยงามก็ไม่สวยไม่งามความสวยงามก็ไม่ยั่งยืนเนี่ยค่อยดูนะชีวิตจริงๆเราเราจะเห็นเลยว่ามันไม่ได้มีสาระแก่นสารอะไรหรอกหรือบางทีมีลาบมีผลประโยชน์บางช่วงก็เสียผลประโยชน์ได้มาก็เสียไปได้มาก็เสียไป มียศมีตำแหน่งถึงสามสิบกันยายรายชะการเคยใหญ่เคยโตกเกษียณได้ก็เป็นตาแก่เป็นใหญ่แก่ไม่มีความหมายอะไรคนเคยกลัวเคยเกรงก็ไม่กลัวไม่เกรงแต่ถ้าเป็นคนดีกเกษียณออกไปคนยังคิดถึงเจอเขาก็ายังไหวอยู่ถ้าตอนมีอำนาจอยู่ทำชั่วไปเยอะ พอหมอดอำนาจนะคนก็ไม่มองหรอกเขาว่าหลีกหนีหลบไม่อยากเจอชื่อเสียงเรติยศนะมันก็ไม่ยั่งยืหนหรอกแย่งกันแทบเป็นแทบตายแย่งตำแหน่งกันแย่งกันอุตรด้วยทีเพื่อนกับเพื่อนนะพอพี่ฆ่ากันตอนเรียนหนังสือก็ยังรักกันอยู่พอจบใหม่ๆก็ยังผูกพันมาเป็นรุ่นเดียวกัน เป็นมหาวิเลยเดียวกันคณะเดียวกันช่วยเหลือกันช่วยเหลือไปทำอะไรไปแข่งกับคนอื่นกับคณะอื่นกับมหาวิาลยอื่นพอสุดท้ายโต,โตโตโตขึ้นไปต้องสู้กันเองละคว,วาเป็นเพื่อนก็ไม่ยั่งยืนก็มีนะที่ยั่งยืนยังยังยืนได้แล้วผลประโยชน์ไม่ขัดกัน นงิทุกอย่างในชีวิตเรานะเงินของที่ไม่แน่นอนเงินของที่ไม่ยั่งยืนอย่าไปลงก็เมันมากถ้าเราลงก็บมันมากเราก็เหนื่อยมาก